ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนูบ้านๆง่ายๆทำตามได้ทันที นั่นก็คือผัดแตงกวาหมูสับใส่ไข่ทำยังไงก็ไปดู ไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกก็ต้องตั้งกระทะนะฮะให้ร้อนนะครับผมตามด้วยน้ำมันหมูพร้อมกากหมูเหมือนเดิมเหมือนเดิม หมูสับนะฮะใส่ลงไปเลยตามชอบนะครับผมวันนี้ผมจะผัดแค่หนึ่งจานเท่านั้นนะครับผม กินกับคุณหวานใจนะครับ อ่าหลังจากนี้ <laughs> หลังจากนี้นะฮะก็ผัดให้หมูของเราสุกเลยนะครับ นี่ ถ้าน้ำมันมันเยอะไปก็เอาน้ำมันออกได้นะฮะพี่ๆใส่ไข่นะครับ สองฟองไปเลยนะครับวันนี้สองฟองไปเลยนะครับ อ่าฮะ ไข่ก็ค่อยๆคนแบบนี้นะครับเนื้อมันจะได้ไม่ผสมกันมากนะฮะ อย่างน้อยมันก็จะมีไข่แดง กับไข่ขาวนะครับผมให้มันแยกกันเล็กน้อยนะฮะแบบนี้แบบนี้ ห้าใส่กระเทียมทุบนะครับ <laughs> ลืมนะครับเรื่องเรื่องลืมนั่นแหละแตงกวาหั่นนะครับผมตามชอบได้เลยนะฮะไอ้ที่แดงๆนั่นก็เป็นพริกแดงนะครับผม หั่นสักสองสามเม็ดนะครับเพิ่มสีสันนะฮะ ปรุงรสชาติกันด้วยผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมตัดหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ เผ็ดร้อนเพิ่มลงไปนะครับพริกไทยป่นนะครับหลังจากนี้เราจะผัดให้แตงกวา ของเราสลดนะครับตามชอบได้เลยนะครับพี่ๆใครที่ชอบกรอบๆหน่อยก็ ลงเตาได้เลยนะฮะปิดแก๊สได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็จะผัดหมอกหมอกให้หมอกดีนะฮะ จะไม่เละเกินไปนะครับหมอกจับอ่ะนี่ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะฮะกับเมนู ผัดแตงกวาหมูสับใส่ไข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 ่ดูสิ โอ้โห เป็นเมนูง่ายๆสุดคลาสสิกนะฮะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยนักแล ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับกระผม ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว Goodbye.